คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องรักต้องอุ้ม โดยฉากที่ถ่ายทำกันในวันนี้ เป็นฉากที่มีนักแสดงมาร่วมค่อนข้างเยอะ จึงทำให้เกิดปัญหาบางอย่างขึ้น
แล้วมีส่วนของอะไรนะ
เดี๋ยวโกทักเราก่อนป่ะ
ไม่นี่ต้องไม่นี่ออก
แล้วเราเสื้อผ้าล่ะ ผ้าวิ่งมา ออกมาอ้าวกิ๊กแล้วจี๊ดอ่ะ
No นี่ออกไปแล้วผมถามก่อน
นี่ออกไป
เป็นไงบ้าง
ก็โอเคนะ
แล้วแม่เหรอ อ้าวแล้วจี๊ดอ่ะใช่ปะ
เดี๋ยวต้องถามหาพี่เขาก่อน
ไม่พี่เขามาตั้งนานแล้ว พี่เขามาตั้งนานแล้วแม่ต้องถามพี่เขาว่า
แม่ถามแค่ว่า
แล้วจี๊ดล่ะ
ไหมพี่เพชรพร้อมไหม
ยังไม่ใช่
แอะ ซึ่งก็คือความสับสนว่าใครจะพูดก่อนพูดหลัง ตามผู้กำกับมาเคลียร์เลยไหมคะคุณเนาะ คุณผู้ชมคะ หลังจากถ่ายทำกันไปได้สักพัก ทีมงานก็ได้นำของว่างมาให้นักแสดงได้รับประทาน ซึ่งก็ไม่ใช่อะไรที่ไหนมันคือของโปรดของคนไทยฝรั่งมะม่วงและกะปิหวานรสแซ่บ
เยี่ยมเลยกะปิด้วย
เยี่ยมเลย ใช่ เปรี้ยวหมดอ่ะเปรี้ยวหมดป่ะสองสีเลยป่ะ ไม่รู้อ่ะแต่ว่าฝรั่งอร่อยมากถูก
นึกออกปะ
ไม่อร่อยไม่อร่อยอยากกิน
คือทางเงี้ย
เนี่ยกินเข้าไป
เรา
ให้ดูนู่นดิ ไม่เป็นไรกิน
แอะแอะ แซ่บถึงขนาดเกิดการแข่งแย่งกันเลยทีเดียว แอะถ้ายังไงคราวหน้าทีมงานคงต้องแยกจานของใครของมันแล้วนะคะ จะได้ไม่เกิดศึกชิงมะม่วงแบบนี้
อย่าตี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 กันนะ
คุณผู้ชมคะเนื่องจากละครเรื่องรักต้องอุ้มยังถ่ายทำไม่เสร็จบรรยากาศในช่วงนี้จึงเรียกได้ว่าถ่ายไปออกอากาศไป จึงทำให้มีความเคร่งเครียดในกองถ่ายค่อนข้างสูง
เจเดี๋ยวลงมา4 3 2เล่าเรื่องทางนู้นตึ๊บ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 คิว เดิน โอ้โห
เอาหรือเสื้อผ้าเหรอ
เยี่ยมมาก
แคนสู้เหรอ
ตกใจมากเลยเล่นใหญ่เล่นใหญ่
แคนสั้นเหรอ
โอ้โห
คืออะไรวะ จะเล่นอะไรก็นัดด้วยดิ แซง หูค่ะเล่นกันแล้วเล่นฮูลาฮูปค่ะ เล่นเป็นเด็กๆเนาะ
แอะแอะจากสภาพแล้วเครียดกันมากเลยนะคะ คุณเนาะอ๋อง
เจ๊กเจ๊กเรียกเพื่อนมาหาซุกซนไปมานั่นแหละพวกลิงซุกซนไปมานั่นแหละพวกลิง
ช่วงถามเอาฮา
ถ้าเกสกับแมทต้องขอพรให้กันคนหนึ่งข้อแล้วพรเป็นจริงจะขอว่าอะไร
ถ้าต้องขอพรให้กันคนละหนึ่งข้อ
เราแบบขอให้เธออะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เราก็ขอให้เธอแล้วมันเป็นจริงเราจะขอว่า
อ๋ออ่ะ
เรา ขอให้เธอขาวสักทีนะขาวสักทีนะ
ขาวสักทีนะ
เรารักเธอ
รักกูมาก เธอขออะไรดีวะ เราขอให้เธอ บ้านซ่อมเสร็จเร็วๆนะ
สาธุ
เรารักเธอ
สาธุ
สาธุ บ้านเขาพังครับเขาไม่มีที่อยู่ครับตอนนี้
ใช่ค่ะ
บ้านพัง
ตอนนี้นอนใต้สะพานลอย
นอนในรถเนาะ
ไม่นอนใต้สะพานลอย
โอเค